ไม่ได้เลข
7
17
อีกตัวหนึ่ง ครบเลข
17อะไรเอ่ย
4เนี่ยเลขนี่แหละที่เมื่อกี้เนี่ย
174
174เลขนี่แหละที่หยิบเมื่อกี้นี้174ป่ะ
174นะคะ เลขที่ว่าลูกที่สองที่จับมาไม่เห็นก็คือ เลข4อ้าวมันก็ชุดเดียวกัน
แล้วก็ที่เดียวกัน
174 147ชุดเดียวกัน ลูกที่สองที่จับขึ้นมาแล้วมันไม่เห็นเลขอะค่ะก็คือเลข4แอดมินบอก เพราะฉะนั้นลูกที่สามพอจับขึ้นมาก็เป็นเลขไข่ตัวเดิมที่ว่ามองไม่เห็นเลขก็คือเลข 4 ก็เลยเอาเลย174เมื่อกี้เดี๋ยวพิมพ์ไว้นะคะ174ปู่พญานาคแล้วก็เลขเมื่อกี้แม่ตะเคียนเนาะ
ก็เลยเอาเลยเลข 4
เป็นแนวทางให้กับ คนที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเผื่อใครอยากเอาไปตามเป็นแนวทางนะ
วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอ่างแล้วเนี่ย
ใช่ไหมตอนแรกไม่มีอ่างเนาะ
วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอ่างใช่ใช่นี่เปลี่ยน
อ่าฮะ
เขาเปลี่ยนเป็นอ่าง มองเห็นเลขไหมอ่ะมาใกล้ๆเลย
มีใครเห็นเลขตรงลูกแก้วไหมคะ ต้องกลางคืนไหม เลขตรงลูกแก้วเขาบอกว่าหลายคนที่เขามองเห็นเนาะเขาบอกว่า เห็นเลข65กับ56แต่อาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องมาตอนกลางคืนเพราะว่า
คนน้อยนะ
ที่เห็นคนที่เห็นเลขตรงลูกแก้วก็คือน้องไลฟ์ตอนกลางคืนทั้ง2 วันเลย แล้วคนที่เห็นทั้ง2 วันก็คือบอกเป็นเลขเดียวกันเลยว่า 5665
คุณน้อยบอกเราบอก FC ว่าบอกฝันเมื่อคืนนี้
อ๋ออันนี้น้องบอกไปหรือยังเอ่ย ว่าจะไปหาตรงคนเงียบๆถอดแมสแล้วคุยกับพี่ๆหน่อย โอ้ยอยากดึงตี เดี๋ยวเดินขึ้นไป5828เห็นตรงลูกแก้วเหรอคะหรือว่ายังไง ตรงไหนไอ้นี่ได้ ตรงไหนไอ้นี่ได้ฮะ
ฮะ
ตรงไหนถอดแมสคุยได้
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เอาคนเยอะ
แล้วหรอ ก็เดินมาหาคนมันก็ไม่เยอะแล้วเนี่ย
วัดพระธาตุวาโยค่ะวัดหลวงพ่อปลดหนี้ ฉะเชิงเทราสนามชัยเขตนะคะ
แม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้ว5 โมง
ร้านค้าแถวนี้ก็จะเริ่มเก็บตั้งแต่5 โมงนะคะแต่กลางคืนก็ยังมีขายบางร้านขายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเอาเต็นท์มากางนอนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามา สักการะช่วงไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะวังเวงนะคะ ไฟติดสว่างมีคนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะ น้องกำลังวางแผนว่าจะไปวัดจุฬามณีนะคะ อาจจะไปบูชาวัตถุมงคลมาให้ด้วย ไปตรงไหนดีนะ
จะไปดูเบอร์สูงคนไหม ราคา200อ่ะ
อันนี้เดินอ้อมกลับขึ้นมาตรงวิหารนะคะ ผ่านตรงโบสถ์มานะคะ
มีรถรอเลยติดสายใหม่นะ
กินอีกแล้ว ซื้อไปดิซื้อไปโบนัสชอบกิน ไม่เอาแล้วค่ะ มีร้านขายลอตเตอรี่เยอะแยะเลยนะคะ เราเสี่ยงกันไป ของน้องได้หลายไปหลายใบอยู่ เพิ่งแบ่งปันให้พี่ FC ไป เลข032นะคะที่พ่อค้าเขาให้ช่วยอุดหนุนตรงศาลพระพิฆเนศเมื่อวันก่อน อ๋อวัดจุฬามณีเปิด24ชั่วโมงมากราบได้ตลอด ใช่ค่ะน้องอยากไปตอนกลางคืนบ้างแต่ว่า อาจจะถ้าไปตอนกลางคืนจะไม่ทันได้เช่าวัตถุมงคลเนาะตู้เขาจะปิดก่อน คงจะต้องไปรอบเช้า วัดอยู่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วัดห้วยน้ำซับพระธาตุวาโยหลวงพ่อปลดหนี้ อ้าว คนเริ่มบางแล้ว จอดรถข้างวัดแล้วพี่เดินเข้าซอยเล็กๆไปนะ ที่วัดจุฬามณีอ๋อ ในวัดคนเต็มเลยเหรอคะแบบเขาไม่มีที่ให้จอดใช่ไหมหรือว่ายังไงเอ่ย ได้ยินเสียงเซียมซีไหมคะคือแบบ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาก อ๋องั้นพี่ตั้ง Google Map มาเลยค่ะ search ว่าวัดพระธาตุวาโยนะคะตั้ง Google Map ในมือถือมาได้เลยค่ะ มาตาม GPS เลยค่ะ มีค่ะ มีหลายราคานะคะ แต่จะเป็นแบบไม่ใช่ของไม่ใช่แบบ ทางวัดน่าจะหมด แต่ว่าจะเป็นแบบตู้ด้านนอกอะค่ะ มีธูปอยู่ หวยไทยน้องได้ไป276จับเมื่อวันที่3ธันวานะคะ แล้วเดี๋ยววันที่15น้องจะมาไลฟ์อีกรอบ ลองกดติดตามไว้นะคะ แล้วเผื่อวันที่17น้องจะมาเอาวัตถุมงคลที่มีพิธีพุทธาภิเษกให้อีก
อ๋อแม่ขอหันหน้ามานี้แล้ว อ๋อ แม่ออก ผมเลยนะ นี่แหละถ่ายเห็นพระนี่นะเดี๋ยวจะไปลงลูกบอลแล้วทิ้งหนังยากนี่ ไป แมสออกเนี่ยครับเดี๋ยว ล้วงไห ล้วงไหก่อน
เบี้ยแก้น้องจะมาเอาให้วันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าพี่จะจองพี่พิมพ์จองไว้ได้เลยนะคะ ใครจะจองพิมพ์จองไว้ได้เลยเล็บคุด เล็บคุดน้องได้มาจะเป็นแบบนี้ รอบนี้ได้แบบมีน้ำมันมานะคะ นี่ เป็นน้ำมันว่านนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรกระจับเงินกระจับทองนะคะเพิ่งเช่ามาจากทางวัดเมื่อเช้านี้นะคะได้มาตอนนี้เหลือประมาณ ไม่ถึง5อัน